สวัสดีค่ะสวัสดีจับกับด้วยมือของเธอ
สวัสดีครับ ครับผม
จับด้วยมือของเธอ
มันที่จริงมันแบบคล้องจองกันนะ
ครับผม
เพราะมันจับแล้วก็มีมือ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วคอนเสิร์ตสิบปีก็ได้ฟังเพลงของเต้ด้วย
อ่า
ได้ฟังด้วยครับ
เพราะนะอืม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหมครั้งแรกคอนเสิร์ต
เอ่อเหมือนกับตอนตอนแรกก็ตอนซ้อมยังยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ครับพอพอถึงแบบช่วงที่เราจะต้องไปซ้อมที่ Impact แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบ
อ่า เห็นบรรยากาศจริงไง
เฮ้ยมันเออมันเห็นบรรยากาศจริงมันเริ่มมาแล้วมันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของพวกเราด้วยแล้วคือแบบตอนตอนแรกมันก็ยังไม่ใหญ่เพราะว่าเพราะว่าเราแค่คอนเสิร์ตประกาศผล
ครับ ครับ
สองคนสุดท้ายในเดอะสตาร์สิบเงี้ยมันก็ยังไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายแต่พอนี่มันเป็นสิบปีหนึ่งทศวรรษของเดอะสตาร์แล้วครับมันยิ่งใหญ่มากแล้วมันแบบประทับใจมากจริงๆครับเราก็แบบพอได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วก็ได้ยินแบบทุกคนมากันเต็มทั้งสามวันเลยครับเราก็แบบเออรู้สึกประทับใจและตื่นเต้นมากครับ
ครับ
อันนี้เขาเป็นแบบสายเต้นนี่สายล็อกเนาะ
ครับ
อ่า
อ่าล็อกมีพี่อ้น
พี่โตโน่
พี่โตโน่ครับ
ครับ
ใช่เพลงบ้าคิดถึงของพี่โตโน่ครับ
ค่ะมาสายนี้เลยนะคะ
ใช่
ซุกซนเออ
<laughs>
เป็นแฟนคลับอยู่
ก็เป็นแบบหนุ่มล็อกเต็มตัว
ใช่ใช่ใช่ครับ
คือจะบอกว่าหลาย ๆ part ของโชว์เนี่ยครับในจนมาถึง part สุดท้ายที่ว่าพวกเราร้องเพลงรักของฉันนั้นคือเธอร่วมกันนะครับมันเป็นอะไรที่บิวค่อยๆบิวแล้วทำให้พวกเราทุกคนร้องไห้เลยบนเวที
ครับ ใช่ใช่ ใช่
ใช่ครับถ้าสมมติใครไปดูวันสุดท้ายจะเห็นว่าจะปล่อยเยอะสุดเพราะว่าเหมือนว่าเราซ้อมกันมานานแล้วเราก็สุดท้ายเราก็มาจากกันแล้วตรงนั้นเราคือหลังจากนี้จะมีจะมีคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้เราก็ยังไม่รู้ด้วยไงครับเราก็เลยเหมือนแบบปล่อยกันไปเต็มที่ความรู้สึกแบบความรักที่เรามีให้กันเราก็เลยแบบน้ำตาไหลกันเยอะเลย
ใช่ครับ
กั้งกับเต้รักกันมาก
ใช่แล้วมันมันมันจะทำมันมันเหมือนกับโชว์สุดท้ายเราต้องทำให้มันดีที่สุดนะครับแล้วมันเหมือนมีอยู่เพลงเพลงหนึ่งครับที่ที่ทำให้เราแบบร้องไห้ออกมาได้ก็เพลงคือเพลงชีวิตลิขิตเอง
ครับ ถูกต้องครับ
ใช่แล้วคือมันเป็นเพลงที่แบบเหมือนกับอยู่กับเดอะสตาร์มาสิบปีแล้วครับแล้วเหมือนเป็นเพลงแบบรายการเปิดตลอด แล้วเราเรารู้สึกดีใจที่ได้มาร้องเพลงนี้ด้วยแล้วมันก็มันเหมือนกับมันตื้นตันนะครับมันตื้นตันใช่
ครับ
จะมีวันนี้มันก็เหนื่อยเนาะแล้วก็ได้มารวมตัวกันนี่ก็ยากเหมือนกัน
ใช่ ใช่
ยากครับก็จริงๆอย่างอย่างตอนพวกเราอันนี้จะบอกแอบบอกเบื้องหลังนิดนึงคือแบบพอเราหลังจากที่เราร้องเพลงรักของฉันนั้นคือเธอแล้วลงไปข้างล่างใช่ไหมครับคือทุกคนอ่ะจะอยู่ตรงนั้นกันสักพักหนึ่งใหญ่ๆเพราะว่ากอดกันแล้วก็แบบว่ารุ่นพี่ต่างๆก็จะบอกว่าเอ้ยยินดีต้อนรับถึงครอบครัวนะคือพวกเราเดอะสตาร์สิบเป็นน้องใหม่ไงครับเข้ามาพอเขาพูดอย่างเงี้ยแบบว่าเข้าเต็มตัวแล้วนะอะไรเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบน้ำตาเราคลอ
ครับ
ตันนะคะ
แบบไหลกันตลอดเลยใช่ครับ
ต้องรอโอกาสหน้าๆเนาะส่วนงานของสองคนก็ยังมีอยู่เนาะ
ก็มีครับมีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆครับ
มีไหม
ค่ะนั่นก็คือการถ่ายซิกแพคใช่ไหมคะ
<laughs> รอติด
ถ่ายดีนี่คะ
อืมก็ก็สักพักหนึ่งครับอาจจะพักสักพักหนึ่งก่อน
ค่ะแต่ว่าหลายคนอยากดูของเต้เหมือนกัน
ครับโอ้ใจเย็นๆนะเราของดีต้องไว้ทีหลัง
มีใช่ไหมคะของ
<laughs> ก็ก็ต้องรอรอรอครับรอรอผู้ใหญ่ติดต่อมาเหมือนกันครับตอนนี้เราก็ฟิตร่างกายอยู่เหมือนกันครับ
ลุงกำนันติดต่อได้ไหมคะผู้ใหญ่
อืม
<laughs>
แซวเล่นค่ะก็รอดูเนาะอันนี้จะมีไป campus tour เขาไหมคะ
<laughs> ก็มีเป็น school tour ครับมี school tour กับกั้งครับ
มีครับมีครับ ครับผม
รอดูเอาฝากเพลงด้วยมือของเธอดีกว่า
ครับผมด้วยมือของเธอครับสามารถดาวน์โหลดกันได้เลยฮะดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับแล้วก็เพลงจับของน้องกั้งนะครับ
ครับ
เอ็ม วีปล่อยแล้วนะครับดาวน์โหลดกันได้นะจ้าดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าครับผม
ครับ
เต้นได้ไหมคะจับ
ห้าจับห้า
อ่า ใช่
เต้นได้แล้วเนี่ย
โอ้
นิดหน่อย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 
ดูบ่อย ครับ
อุ้ยถ่ายรูป กั้ง